กลับสู่แหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแก้ประเด็นนะครับนะวันนี้อัตราผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยยังอยู่ในระดับสูงนะ
ค่ะ
แม้ว่าส่วนใหญ่จะไม่มีอาการหรือแสดงอาการที่ไม่รุนแรงนะครับเล็กน้อยนะครับแต่ก็ยังคงส่งผลกระทบโดยเฉพาะการนำเชื้อไปติดอย่างกลุ่ม608นั่นเองซึ่งมีความอ่อนแอและก็เสี่ยงต่อการแทรกซ้อนและก็รุนแรงนำไปสู่การเสียชีวิตได้
ค่ะ
แล้วก็ในช่วงสงกรานต์นี้นะครับก็จะมีการกลับมาเยี่ยมบ้านของญาติพี่น้องและจะมีการดื่มสังสรรค์กันพบปะกันอาจจะเกิดการระบาดรุนแรงเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับเรามีมาตรการในการป้องกันพันธุ์พืชบ้างนะครับรวมถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีเองเนี่ยก็มีการออกประกาศออกมาในเรื่องของการผ่อนปลนเมื่อไรแต่ว่านะครับเป็นคำสั่งที่89เนี่ย
อืม ค่ะ
นี้เป็นพันธุ์พืชเราไปพูดคุยกับทางด้านนายแพทย์จิรชาติเรืองวัชรินทร์กับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับสวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับแกงกับน้องครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับต้อนรับสู่แหล่งข่าวชาวใต้นะครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้เมื่อที่ผมเกริ่นไว้แนวโน้มผู้ติดเชื้อในสุราษฎร์เป็นพันธุ์พืชบ้างครับเดือนนี้
ข้อมูลผู้ติดเชื้อในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเมื่อของวันนี้เนี่ยวันที่
ครับ
8 เมษายนเราพบผู้ป่วยยืนยันนะครับรายไม่เนี่ย112 ราย แล้วก็ผู้ป่วยที่มี
ค่ะ
ATK เป็นบวกนะครับ 2,071 ราย ในการดูสถานการณ์ของผู้ป่วยเนี่ยเราเปรียบเทียบ 14 วันนะครับ
ครับ
ขอ 14 วันเขผ่านมาเนี่ยนะครับมีผู้ป่วยรวมทั้งที่ ATK บวกพบ ATK 2 ขีด แล้วก็
ค่ะ
RT-PCR อยู่ที่ประมาณ 2,000 เซตต่อวัน เปรียบเทียบเมื่อ
อืม
14 วันก่อนหน้านู้ประมาณ 3,500 ถึง 4,000 แสดงว่าแนวโน้มตอนนี้นะครับเรามีแนวโน้มลดลงของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
เหตุผลที่ลดลงนะครับ เพราะว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรามีการกระตุ้นและก็มีการแนะนำให้ใช้
อืม
ATK ด้วยตัวเองเป็นจำนวนหมา
อืม
นะครับพอ ATK ได้ตรวจ ATK ด้วยตัวเองเป็นจำนวนหมาปุ๊บถ้าใครรู้ว่าพบปุ๊บเราเขาจะได้ยุดเขาได้กักตัวและระวังตัวขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลย
อืม
ค่ะ
เราจะไม่ให้คนที่มีพ่นเป็นบวกหรือมีเชื้ออยู่ไม่รู้ตัวแล้วก็ไปแค่ไหน
อืม
ของเราตรงนี้เราห้าได้หมาพอห้าได้หมาการควบคุมมันก็จะได้เกิดขึ้นนะครับแนวโน้มของเราเลยลดลงนะครับนี่
ค่ะ อืม
ครับ
คือทิศทางแนวโน้มของจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพราะฉะนั้นพอแนวโน้มทิศทางลดลงนะครับก็ได้นำเสนอกรรมการโดยต่อจังหวัดนะครับโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดก็ได้เสนอมาตรการต่างๆก็มีการผ่อนปรนตามมาตรการ 89 นะครับเมื่อกี้ที่บ่าวเกลี้ยงนำพูดไปนั่นแหละครับนะ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับก็จะได้มีการผ่อนปรนลงมาไม่ว่าจะเป็นการ งานประเพณีต่างๆเนี่ยเราสามารถกินข้าวเลี้ยงข้าวได้
ครับ
อืม
ร้านอาหารสามารถกินข้าวได้ไม่แยกไม่ต้องแยกเป็นเซตบล็อกเอโคเรียแหละ
ค่ะ
อืม
นะครับเราก็ผ่อนปรนตรงนี้ขึ้นมา เพื่อจะรองรับให้ประชาชนรู้สึกว่าผ่อนคลาย
อืม
แล้วก็ ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนด้วยที่ให้ความร่วมมือในการตรวจ
อืม
ATK แล้วก็สามารถที่จะทำให้แนวโน้มการระบาดของจังหวัดสุราษฎร์นี้มีแนวโน้มลดลงครับ
ค่ะ
อ
อืมื
ม
เราคิดว่าที่ลดลงไปตลอดเดือนเมษายนนี้ไหมคะหลังสงกรานต์นี้แนวโน้มทันทีไหมคะ
คือสถานการณ์ตอนนี้นะครับพอแนวโน้มลดลงเนี่ยที่เราต้องเฝ้าระวังก็คือช่วงสงกรานต์ครับ
ค่ะ อืม
ครับ
ประสบการณ์ช่วงปีใหม่
ค่ะ
อืม
นะครับหลังจากปีใหม่จะมีจำนวนผู้ป่วยเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ3เท่าว่า
อื
นะครับประมาณ3 เท้าในช่วงสงกรานต์ก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรา
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องมีการเฝ้าระวังเลยมีมาตรการต่างๆนะครับที่สำคัญที่สุดผมยังเชื่อมั่นนะครับว่ามาตรการต่างๆเนี่ยคนสุราษฎร์ธานีเราเนี่ยทำตาม
อืม
แล้วก็ดูแลตัวเองค่อนข้างจะดีนะครับในช่วง
อืม ครับ
อืม
สงกรานต์เราต้องมีการเฝ้าระวังอีกทีหนึ่งช่วงปลายเดือนสงกรานต์ครับปลายเดือนเมษายนครับ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อเรามีระบบในการรองรับผู้ป่วยซึ่งบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยหลังสงกรานต์หรือบ้างครับ
อืม
ตอนนี้คือก็โดยภาพรวมนะครับนอกจากการควบคุมที่เราทำได้ดีแล้วเนี่ยระบบการรักษาของสุราษฎร์ธานีเครบเรามี4อย่างนะครับอันแรกคือรักษาในโรงพยาบาล
ครับ
ค่ะ
อันที่2ก็คือใน CI อันที่3คือบ้านอุ่นใจเมืองคนดี
ค่ะ
อันที่4คือ Self Care We Can
อืม
ครับ
นะครับ ตอนนี้นะครับระบบการรักษาของเรารองรับอยู่ในระบบการรักษาของเราอยู่นี้ 25,000 คน
ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
25,000 คนนะครับ 25,000 คนส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วยสีเขียว
อืม
ผู้ป่วยสีเหลืองกับสีแดงเนี่ยไม่ถึง1,000
อืม
คน
ค่ะ
ครับ
นะครับการรักษาทุกอย่างของเราตอนนี้นะส่วนใหญ่เลยนะครับที่ว่ามีอยู่ในระบบการรักษาก็คือ
ครับ
บ้านอุ่นใจเมืองคนดีแล้วก็ Self Care We Can Self Care We Can นี่จังหวัดเอิญเขาเดียวเจอแจจบนี่แหละ
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับตอนนี้ส่วนใหญ่อยู่ในการรักษาตรงนี้เพราะฉะนั้น
อืม
อืม
ถ้าเกิดมีการเพิ่มขึ้นมาหลังสงกรานต์ระบบการรักษาของเราเพียงพอครับ
ครับ
ค่ะ
ในผู้ป่วยที่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลสีเหลืองสีแดงเรามีเตียงเพียงพอ
อืม ครับ
อืม
ตอนนี้ผู้ป่วย เตียงในโรงพยาบาลที่นอนกับโควิดอยู่นะครับ
ค่ะ
ชายเตียงไปประมาณ 40%
อืม
นะครับในช่วงนี้เรามีการเตรียมความพร้อมรองรับไว้แล้วครับถ้าเกิด
อืม
ค่ะ
มีการจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นหลังสงกรานต์
ครับแต่
ค่ะ
ครับ
มันปลื้มยามีนะครับ
อย่า
ครับผมครับ
คุณหมอนะ
มีดีว่า
<laughs> นะครับ
นะคะทีนี้เดียวถามคุณหมอนิดนึงค่ะตอนนี้ยังมีพี่น้องประชาชนหลายคนที่ไม่เข้าใจบางคนติดโควิดเหมือนกันได้ยาไม่เหมือนกันบางคนได้ฟาวิมังบางคนได้นั่นนู่นนี่ไม่เหมือนกันให้คุณหมออธิบายสักนิดนึงค่ะว่าหลักเกณฑ์ในการจ่ายยาเนี่ยมีผันพรือมั้งคะ
อ๋อครับ อ่า คือเรื่องแรกก้อนแค่ว่าเขา
ค่ะ
มีการเปรียบเทียบกันว่าแต่ละคนเพื่อไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อ่า
อืม
เรื่องแรกคือเรื่องการได้รับยาฟาวิพิราเวีย
ค่ะ
อ่าอย่าฟาวิก่อนนะ
นะครับ ยาฟาวิพิราเวียนี่เป็นยาต้านไวรัสนะครับ
ค่ะ
ยาตัวนี้ไม่ได้ให้กับผู้ป่วยโควิดทุกคน
อืม
แล้วการรักษาแบบนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่เริ่มมีโควิดแล้ว
อืม
ค่ะ
ไม่ได้ให้ทุกคน
ครับ
นะครับเราจะพิจารณาให้ในคนที่มีอาการและมีความเสี่ยงสูงขึ้นมานะครับ โควิด-19 เป็นไวรัส
ค่ะ
นะครับเป็นไวรัสเนี่ยหลักการของไวรัสคือถ้าเราภูมิคุ้มกันดีและการระบบของตัวของกายมันจะสามารถให้ได้เอง
อืม อ
ตอนนี้ความรุนื
อืม
ม
แรงของโควิด-19 ณวันนี้ทิศทางลดลง นะครับที่ความแรงลดลงดังนั้นคนที่จะได้ยาฟาวิจะมีแนวโน้มที่ลดลงเหมือนกัน
ครับ
อืม
อืม
แต่คนที่มีความจำเป็นต้องยาฟาวิเช่นนะครับเช่นก็คือในผู้สูงอายุผู้มีโรคประจำตัวผู้ที่มีอาการพอดีหลงปอด
ค่ะ ค่ะ
ครับอืม
นะครับมีพูดง่ายคือลงปอดมีภาวะปอดบวมนะครับพวกนี้ต้องใช้ยาฟาวิแต่คนอื่นไม่จำเป็นต้องใช้
ครับ
อืม
ที่ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วก็ไม่ยากให้ใช้ด้วย
ครับ
เพราะยาฟายาถูกตัวเนี้ยนะครับจะมีผลข้างเคียงนะครับ
ค่ะ
อืม
ยาฟาวิจะมีผลข้างเคียงทางด้านระบบทางเดินอาหารคลื่นไส้อาเจียนท้องเสีย
อืม อืม
หรือว่าจะทำให้การทำงานของตับเพิ่มขึ้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแพทย์จะไม่พิจารณา
อืม
ถ้าไม่มีความจำเป็นแพทย์จะไม่พิจารณาให้ครับถ้าฐาน
อืม
เป็นโควิดนะครับแล้วแพทย์ดูแล้วพิจารณาแล้วไม่ได้ยาฟาวินั่นแหละดีแหละครับ
อืม
นั่นแหละดีแหละครับเพราะ
อืม
คือว่าเราไม่เรง
ว่าถือว่าไม่แรงแล้วก็ไม่ต้องไปเสี่ยง
ค่ะ ลดอาการข้างเคียงไปกัน
ลด ใช้อาคารเคียงของยาด้วยครับ
อืม
อืม
นี่คือที่มีความต่างกันบางคนได้ไม่ได้นะครับไม่ได้ให้ทุกคน
ครับ แต่บางคนบอกไม่อ่านกินยานี่เดียวอนาคตที่เป็นพนมพนีจริง
ใช่ครับก็มีแนวคิดหลายๆคนครับเพราะว่ายาฟาวิที่เขาตกใจก็คือว่า
ครับ
ค่ะ
วันแรกเนี่ยต้องกิน9เม็ด
อืม
อืม
นะครับ9เม็ดหัวเช้า9เม็ดวันเย็น
อืม
ไม่ใช่ 9 แมตต่อวันนะ
นะ ครับ9เม็ดหัวเช้า9เม็ดวันเย็น
ก็
ค่ะ
ครับ
พอหมอบอกไปตกใจตอนแรกตกใจ
อืม
อืม
ตกใจกันแล้วครับก็เพราะฉะนั้นนะครับการรักษาเนี่ยถ้ามีความจำเป็นต้องได้ยาสุราษฎร์ธานีได้ยาทุกคน
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับแต่ถ้าไม่มีความจำเป็นไม่ต้องตกใจครับ
อืม
อืม
ตรงนี้เนี่ยเราสามารถรักษาด้วยช่องทางอื่นได้เรามียาฟ้าทลายโจรมียาคลายฮารามียาอย่างอื่น
ค่ะ อืม
อ่า
ค่ะ
นะครับที่จะบรรเทาอาการตรงนี้ได้ครับ
อันนี้ที่คุณบอกหนึ่งเนี่ยฟาวิถ้าซ่องนี่ก็เป็นฟาทลาย
ฟ้าทลายโจรครับ
ค่ะ
อันนี้ได้แน่นอน
ได้แน่นอนครับ
อืม
ฟาทลายโจรนะครับ
แต่ไม่กินโขกันนะ
กินคู่กันไม่ได้นะ
ห้ามกินขูกัน
กินโขกันไหมห้ามกินโขกันครับ
อืม ค่ะ
อันนี้ผมเคยติดเพราะเลยถ้ามากินหญ้าฟาทลายโจรมาไม่
ครับ
อืม
ค่อยเว้น3 วันนะครับถึงจะได้ฟาวินะ
ใช่ครับ ใช่ครับไม่กินโขกันครับ
นะครับ
ค่ะ
ไปกันต่อนะครับเรื่องอัตราการเสียชีวิตกันบ้างครับคุณหมอครับน่ากังวลตอนนี้บางคนว่าถ้าติดแล้วเป็นเสียชีวิตเร็วนะ ช่วงนี้นะครับ
อ๋อ คือพันนีครับก็คือตอนนี้เนี่ยในสุราษฎร์ธานีเนี่ยตั้งแต่มกรามาเรามีเสียชีวิต97ราย
ครับ
นะครับ
3เดือน
ส่วนใหญ่นะครับก็ยังเป็นผู้สูงอายุกับผู้มีโรคประจำตัวแต่ในภาพรวมระดับประเทศนอกจากผู้สูงอายุผู้โรคประจำตัวแล้วเขาได้มีการเตือนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ค่ะ
ให้ระวังในเด็กที่ต่ำกว่า5ปี
อ
ด้วย
ืม
อ๋อ
เพราะมีเริ่มพบนะครับในส่วนของเด็กที่เสียชีวิตจากโควิด -19 ในอายุต่ำกว่า 5 ปีในสัดส่วนที่ในจำนวนที่เพิ่มขึ้น
อืม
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 สุราษฎร์ธานีเราก็มีนะครับเราก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับในเรื่องของโควิด
ค่ะ
-19 สาธารณสุขสุราษฎร์เราจะมุ่งเน้นนะครับ1ผู้สูงอายุหรือโรคเรื้อรังแล้วก็เด็กต่ำกว่า0
ค่ะ
ถึง 5 ปีด้วย
ค่ะ
แล้วมันก็จะมาสืบเนื่องกับเรื่องสงกรานต์ด้วย
อืม
นะครับในเรื่องสงกรานต์ด้วยเนี่ยกิจกรรมรวมตัวของครอบครัวเนี่ยครับก็เฝ้าระวังในสองกลุ่มนี้นะครับแล้วก็มีมาตรการที่ชัดเจนเช่นว่าตัวเองถ้าที่กลับมาสุราษฎร์บอกเลยครับญาติพี่น้องเอิ้นตรวจ
อืม
ATK มาก่อน
ค่ะ
มาก่อน
คนสุราษฎร์เขาตรวจ ATK กัน
อืม
ก็ต้องพูดให้ชัดเลย
ค่ะ
ต้นตรวจมาก่อน
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็มีการมาตรการต่างๆในครัวเรือนที่ลดความเสี่ยงนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
สรุปว่าเรื่องเสียชีวิตเนี่ยเราเฝ้าระวังนอกจากผู้สูงอายุโรคเรื้อรังแล้ว
ค่ะ
ยังต้องดูในต่ำกว่า5ปีด้วย
อืม อ
แต่
ืม
อืม
ที่สำคัญที่สุดนะครับในโรคเรื้อรังกับในกลุ่ม608ที่เหลือเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้สุราษฎร์ธานีเรายังฉีดวัคซีนเข็ม3ได้ประมาณ 30% เอง
อย่าง
ครับ
นะครับอย่างน้อยดังนั้นนะครับตรงนี้นะครับนี่เป็น
น้อยอยู่นะ
อีกตัวหนึ่งที่ถ้าเราสามารถทำได้ประมาณ 6-70% เนี่ย
ค่ะ
อันนี้จะเป็นหนึ่งข้อในข้อกำหนดที่จะก้าวข้ามเป็นโรคประจำถิ่นด้วย
ครับ
นะครับตรงนี้ก็คิดว่าก็ต้องเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนคนสุราษฎร์ธานีนะครับ
อืม ค่ะ
ในกลุ่ม608นะครับมาฉีดวัคซีนเข็ม3กันวัคซีน
ค่ะ
ครับผม
พอคุณพร้อมครับ
ค่ะ
เด็กโลก็จะไม่หมดประเด็นนะครับน้องโยม
ครับ
อืม
นิดหนึ่งตอนนี้สุราษฎร์อนุญาตให้ตั้งบำเพ็ญกุศลศพได้แล้วหลักเกณฑ์อยู่บนเพื่อกับคุณหมอครับ
ครับ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยในการจัดการเรื่องศพของผู้เสียชีวิตโควิดนะครับ
ค่ะ
โควิดนะครับ
ค่ะ
การจัดการศพ มาถ้าเสียชีวิตที่ในโรงพยาบาลจะมีเจ้าหน้าที่ทางโรงพยาบาลจัดการให้ไม่ว่าจะเป็นการจัดการแพ็คศพนะครับใส่ซอง12ชั้นใส่ยาฆ่าเชื้อ
ค่ะ อืม
ปิดซิปไปเลยนะครับแล้วก็ใส่ในหีบศพแล้วก็ส่งให้ญาตินะครับนี่คือการจัดการถ้าเสียชีวิตที่บ้านเราจะมีทีมจากโรงพยาบาลหรือไม่ก็ทีมของมูลนิธิที่เราผ่านการอบรมไปจัดการเรื่องศพให้พอจัดการเสร็จแล้วโควิด
อืม
-19 ศพโควิด -19 ไม่ได้แพร่กระจายเชื้อแล้วครับ
อืม
อืมเชื้อก็ตาย
นะครับ
คือเขาจัดการ
แล้ว
เชื้อ
เรียบร้อยแล้วกัน
โควิด -19 ติดทางละอองฝอยจากการหายใจ
อืม
ถ้าพูดภาษาบ้านๆก็คือว่าไม่หายใจแล้ว
ก็ตายแล้ว
แม่ใจเชื้อมันก็ไปไม่ได้เลย
ไม่ เหมือนกับเชื้ออย่างอื่นเช่นเชื้อ HIV ซึ่ง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สามารถมีน้ำเลืองน้ำร่องได้
ค่ะ
อืม
แต่โควิด -19 ไม่ฉายนะครับเพราะฉะนั้นการหลังจากให้จัดการเรื่องศพเสร็จแล้ว
อืม ครับ
เจ้าภาพญาติสามารถนำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาได้
อืม
ค่ะ
แต่ว่าที่ว่าใช้เวลาจำกัดให้สั้นที่สุดเนี่ยเพราะในวันที่มีพิธีกรรมเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ญาติพี่น้องข้อคนเสียชีวิตอาจจะเป็นผู้ป่วยหรือผู้เสี่ยง
มารวมตัวกัน
อืม
มารวมตัวกันดังนั้น
อ๋อ
ค่ะ
นะครับตรงนี้เนี่ยเราจะใช้อะไรตอนนี้เรามีแนวทางว่าถ้าเกิดจะมีการบำรุงศพนะครับถ้าคนไหนที่ก็ต้องการเนี่ยก็ให้มีการตรวจ
อืมอืม
ATK ในกลุ่มญาติด้วย
อืม
จะได้ทำให้มั่นใจกับทุกคน
อืม
ค่ะ
อืม
นะครับโดยสรุปนะครับหลังจากเสียชีวิตมีการจัดการศพที่ถูกต้องตามแนวทางของกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ ค่ะ
และหลังจากนั้นก็ให้ญาติสามารถดำเนินกิจกรรมทางศาสนาของแต่ละคนได้ครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ท่านนิดนึงค่ะคุณหมอเราสามารถที่จะไปบำเพ็ญกุศลศพได้ทุกวัดไหมคะ
ได้ครับก็ตัวนี้เนี่ยจริงๆโดยหลักถือว่าจะติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อเนี่ย
ค่ะ
อืม
ไม่มี
อืม
ครับ
นะครับถ้าสามารถบำเพ็ญกุศลขึ้นอยู่กับการคุยกับ
อืม
อื
ญาติกับที่ไหนก็ได้นะครับ
ม
ครับ
แต่การฌาปนกิจศพเนี่ยนะครับการฌาปนกิจศพเนี่ยจะขึ้นอยู่กับวัดที่สำนักพุทธของสุราษฎร์ธานีประกาศ
ค่ะ
อ
ค่ะ
นะครับซึ่งมีกระจายถึงทุกอำเภอครับ
ืม
ค่ะ
จะต้องมีเมนอะไรเขาเรียกเมนพิเศษใช่ไหมครับ
ครับผม ครับแต่ตรงนี้เนี่ยทางสำนักพุทธก็จะประสานงานมาว่า
อืม
วัดที่ไหนบ้างที่เขานั้นนี่คือการฌาปนกิจศพนะครับ
อืม
อ่า
ค่ะ
คนละอย่างกับการบำเพ็ญกุศลศพครับ
ครับผม อ่าครับ
ค่ะ
ก็ถือเป็นเรื่องที่น่าแบบพี่น้องคนที่ยาเซียนะ
ครับ
อืม
อย่างน้อยก็ได้ตั้งบำเพ็ญกุศลศพตามประเพณีนะครับ
ค่ะ
มาอีกหนึ่งเรื่องกับท่านครับไม่เร่งไม่ได้เรื่องนี้แต่ว่าใช่ไหมครับคำสั่งที่89นี่ครอบคลุมอะไรบ้างครับ
คำสั่งที่ 89 ตอนนี้เนี่ยเราได้มีการผ่อนคลายกิจกรรมต่างๆ
ครับ
ยืนยันนะครับว่าระบบสาธารณสุขของสุราษฎร์ธานีต้องสอดคล้องกับวิถีชีวิตคนสุราษฎร์ให้มากที่สุด
อืม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราติดตามแนวทิศทางแนวโน้มของสถานการณ์แนวโน้มลดลง นะครับพอแนวโน้มลดลงในกิจกรรมบางอย่างเราจะมีการผ่อนคลายประชาชนจะได้ไม่เครียดและก็รู้สึกว่าจะ
อืม ครับ
สบายใจมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
เช่นนะครับหนึ่งนะครับการจัดงานตามประเพณีงานศพงานแต่งงานงานบวชก่อนหน้านี้เราให้แกเป็นกล้องอาหารกล้องกลับบ้าน
ค่ะ อืมค่ะ
ตอนนี้เราให้สามารถเลี้ยงข้าวได้
อืม
นะครับเลี้ยงข้าวได้นะครับเพราะเป็นวิถีชีวิตของคนสุราษฎร์อยู่แล้ว
ครับ
งานแต่งงานบวชเลี้ยงข้าวได้ประชุมที่โรงแรมร้านอาหารสามารถนั่งโต๊ะกินข้าวได้
ค่ะ
นะครับตรงนี้ก็คือเราตรงนี้เราผ่อนคลายตรงนี้ให้มากขึ้นนะครับสามารถกินกิจกรรมต่างๆทางคนค่ายแล้วคนกินแหละนะครับ
ครับ
ค่ะ
มันจะได้รู้สึกว่าผ่อนคลายมากขึ้นนะครับเหตุผลก็คือว่าในการจัดการตรงนี้เนี่ยเรามีมาตรการอย่างอื่นควบคู่กันอยู่แล้ว
ได้ อืม
นะครับอันที่สองที่ในมาตรการคำสั่งที่ 89 ก็คือมีการ
ค่ะ
ผ่อนปรนนะครับจะให้มีกิจกรรมต่างๆที่บางชนิดเช่นกิจกรรมของชนไก่
อืม
นะครับตอนนี้ก็
ชนไก่ชนโคชนวัว
แต่ไม่ใช่ว่าได้หมดแล้วก็คือหมายความว่าต้องมีมาตรการที่ควบคุมกำหนดโดยแต่ละอำเภอ
ได้หมดแล้ว อ๋อ
อืม
เนี่ยทางนายอำเภอก็จะไปดูกำหนดมาตรการว่าคุณต้องทำให้ได้
ค่ะ
อืม
กาฝันธงนะครับสุราษฎร์ธานีบ่อนไก่ที่เปิดมานี่มีมาตรการเข้มข้นมาเลย
ค่ะ
ทุกคนต้องตรวจ
อืม
ATK ก่อนต้องมีกล้องวงจรปิดคอยดูจำนวนจำกัดจำนวนคน
ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้นะก็เป็นการประกันระดับหนึ่งว่า
ครับ
ค่ะ
โอกาสที่แพร่กระจายจะหน่อยลง นะครับนี่ของสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
อ๋อ
ให้ชนภายใต้มาตรการที่กำหนดครับ
อ๋อชนไก่ชนนะแต่ว่าเจ้าของบ้านก็ต้องแลกันด้วย
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับนี่คือมาตรการเรื่องของจำนวนคนแล้วครับจัดทำมาหน้านี่ได้สักกี่คนกับอบรมอะไรต่างๆนี่ตอนนี้
ค่ะ
เอาลักๆทั่วไปเลยนะครับการจัดพิจารณาการเตือนจำนวนคนต่อไปเนี่ย1คนต่อเศษตารางเมตร
ครับ หนึ่งคนต่อเซตารางเมตร
ครับ เศษตารางเมตรนะครับก็คือถ้าเถกว้าง
อืม
ครับ
เราสามารถจัดกิจกรรมได้เช่นกิจกรรมวาวของจิชยาเ
ค่ะ
อืม
ป็นลานกว้าง
อืม
อืม
จำนวนคนอาจจะไม่ใช่แค่500หรือ800เราดูตามจำนวนคนประมาณนั้น
ค่ะ
จำเนื้อถี
ตามเนื้อถีครับตามเนื้อถี
แล้วแต่สถานที่กัน
อ๋อ
ครับตรงนี้นะครับใช้หลักการพนีครับในการ
ค่ะ
ครับ
จัดกิจกรรมครับ
ครับโรงแรมก็ต้องคำนวณว่าโรงแรมนี้
อืม
ประมาณนี้ครับ
จัดได้กี่คน 500คนแต่งงานโบกบัตรไปได้เลย
ครับ ครับ ใช่ครับนั่นนะครับ
อืม
อ่า
1คนต่อเศษตารางเมตรครับ
อันนี้ต้องไปขอจากใครครับ
คือตอนนี้นะครับในการจัดการถ้าเกิดมีการรวมกลุ่มหรือกิจกรรมต่างๆที่เกิน500คนเนี่ยข้ออนุมัติปฏิกรรมการโรคต่อจังหวัดนะครับก็จะมีมาตรการต่างๆผ่านการ
ค่ะ
ถ้า500นี่ไปจังหวัด
อย่างนั้นอยู่ ครับผม
ครับถ้าน้อยว่า 500
เราที่น้อยกว่า500นี่กิจการที่อำเภอครับ
อำเภอ
อืม
นี่อำเภอสามารถแจ้งได้ครับ
นะครับ อ๋อครับผมเอา
ก็ตาม
ครับผม
สุดท้ายครับ
นี้นะคะอ่ะสุดท้ายค่ะให้คุณหมอได้ให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนว่าเราสามารถดูแลผู้ติดเชื้อณตอนนี้ได้รวมไปถึงชักชวนให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะกลุ่ม608ฉีดวัคซีนกันเพราะว่าสงกรานต์แค่เข้ามาแล้วค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับ
ครับก็เรียนพี่น้องประชาชนชาวสุราษฎร์ธานีและก็ทุกฐานนะครับในเรื่องของโควิด -19 เรื่องการควบคุมอันแรกคือใช้ ATK ให้หมา
ค่ะ
นะครับจะทำให้เรารู้ว่าเราเป็นไม่เป็นแล้วเราสามารถจัดการได้จะทำให้ภาพรวมสถานการณ์จะลดลงนี่คือการป้องกันการระบาดอันที่สองนะครับในเรื่องระบบการรักษาสุราษฎร์ธานีเรามีการรักษาที่พร้อมทั้งยาทั้งเตียงทั้งจำนวนบุคลากรที่รองรับนะครับอันที่3นะครับก็คือว่าที่ต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนในกลุ่ม608 นะครับให้หมาขึ้นพอแม้เรา
อืม
ปู่ย่าตายายเราชวนมาฉีดวัคซีนนะครับให้ครบ3เข็มนะครับมันจะลดอัตราการตายได้ประมาณ40 เท่า
ค่ะ
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับนอกจากนี้ในช่วงสงกรานต์นะครับก็คงต้องฝากพี่น้องประชาชนด้วยกลับมาบ้านนะครับบอกเลยถ้ามาจากต่างจังหวัดก่อนจะมาสุราษฎร์ธานีต้องตรวจ
ครับ
ATK ก่อนคนสุราษฎร์ก็ตรวจ ATK กันประจำนะครับ
อืม
พอตรวจมาแล้วเนกาทีฟแล้วมาที่เรานะครับให้เฝ้าระวังในบ้านในครัวเรือนของเรานะครับคนสูงอายุคนโรคเรื้อรังแล้วก็เด็กตั้งแต่0 ถึง 5 ปีกลุ่มเหล่านี้เราให้แลเป็นพิเศษ
ค่ะ
อืม
นะครับอย่าให้มีเชื้อโควิดติดเป็นกลุ่มเหล่านี้ให้ได้นะครับ
ครับ
ก็คิดว่าและหลังจากกิจกรรมสงกรานต์ก็แนะนำให้ตรวจ ATK ซ้ำอีกทีหนึ่ง
อ่า
นะครับนี่ก็คือจะเป็นมาตรการที่จะทำให้ทุกคนปลอดภัยครับ
ครับผมวันนี้รายการเราขอบคุณนะครับคุณหมอมานะครับที่ให้เกียรติทางรายการนะครับมาให้ข้อมูลดีๆครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
มากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มากค่ะคุณหมอขอบคุณค่ะ
นะครับ เอาละครับช่วงนี้